คุยโขมงบ่าย 3 โมง
ช้างกว่า100เชือกมีสัตว์เล็กอีกมีคนด้วยค่ะไปดูภาพนี้ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ
อืม ครับ อา อืมครับโอ
น้องช้างต้องหนี้แล้วค่ะเพราะว่าน้ำสูงเกือบ2เมตร
เออครับ
หนึ่งในนั้นคือแม่พลายพลอยทองเป็นช้างตาบอดอยู่ท้ายสุดอะคุณสุวิทย์เนี่ยเดินเดินเดินนำกันมานะคะ
เออๆๆครับโอ๊ยดูสิ โอ
คือช้าง้เนี่ยปกติแล้วอะเดินได้ว่ายน้ำได้อยู่ในน้ำได้นี่แม่พลายพลอยทองนะคะคือน้องมองไม่เห็นนะคะพอมองไม่เห็นก็เดินรั้งท้ายคือตามเพื่อนๆไม่ทันนะคะนอกจากช้างที่อยู่บนเขาจะต้องหนีน้ำแล้วยังมีควายกับหมูที่
ครับ อืมครับ เออครับ อืม โอ้
ไหลตามน้ำมาค่ะเส้นทางตรงนี้มีคนถ่ายภาพมาได้แต่ความเป็นจริงคือตัดขาดจากโลกภายนอกโถแม่
ครับ อาๆ อืมครับ
เดินมามองไม่เห็นเลยอะค่ะชูงวงขึ้นมาเผื่อว่าน้ำมันสูงแม่จะได้หายใจได้ไง
โอ้ อา ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวานนี้ค่ะที่ลำน้ำแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่น้ำทะลักเข้าท่วมที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมตอนแรกสูงเมตรหนึ่งคุณสวิทย์พอเมตรหนึ่งอยู่ไม่ได้แล้วค่ะน้องช้างต้องรีบออกมากว่า100เชือก
อืมครับ อาๆ
แล้วไปอยู่ที่สูงก่อนตรงนั้นมีเนินเขาใกล้มูลนิธิโดยแม่พลายพลอยทองก็ตาบอดเนี่ยนะก็เดินตามเพื่อนไม่ทันอย่างที่เห็นค่ะเป็นภาพที่เห็นแล้วก็สลดใจส่วนหมาแมวก็ป่วยอีกมีหมาแมวพิการอีกตัวเลขนะคะที่เราได้มาค่ะช้างเนี่ยมีประมาณ100กว่าเชือก
อา ครับ อืมครับ เออๆ
ถึง200แต่ส่วนหมาแมวเป็นพันค่ะคุณสุวิทย์
อา ครับนี่ๆดูสิการอพยพเนี่ยครับ
เป็นพันคือตอนนี้อยากให้น้องอยู่รวมกันก่อนแล้วก็เอาใส่กรงไปค่ะระดับน้ำแม่แตงยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆและแถมยังมีน้ำป่ามาจากบนดอยมาสมทบอีกน้องก็รู้นะว่าเขามาช่วย
อืมครับ เออๆ อืมครับ
ก็นั่งกันนิ่งเลยค่ะคุณแสงเดือนผู้อำนวยการศูนย์บริบาลช้างที่แม่แตงก็เป็นประธานมูลนิธิช้างและสิ่งแวดล้อมด้วยเอาภาพนี้มาโพสต์กันค่ะว่าตอนนี้อยู่กันอย่างนี้แล้วอพยพกันทุกชีวิตค่ะช้างสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่คนรวมทั้งสัตว์ที่พิการนะคะต้องมาอยู่ที่ปลอดภัยก่อนมืด
เออๆ อ้อครับ อืมครับ โอ
มันจะต้องก่อนมืดวันนี้คุณสุวิทย์เพราะว่าน้ำก็ยังขึ้นมาอีกก็เลยขอเลยค่ะวันนี้4ตุลาคมนะคะขอความช่วยเหลือด่วนเลย
้ เออๆ อืม ครับ
ขาดแคลนเกือบทุกอย่างเลยค่ะคืออย่างแรกคือขออาสาสมัครก่อน
อาๆ อืมครับ
มาช่วยกันค่ะแต่อาสาสมัครล่าสุดตอนนี้ที่รายงานมาคือเข้าพื้นที่ไม่ได้เพราะว่าน้ำสูงเกินกว่า1เมตรเพราะฉะนั้นขอเรือท้องแบนด้วยค่ะ
อาๆ อืมครับ
ขอกรงสัตว์เล็กขออุปกรณ์ต่างๆที่พอจะช่วยได้นะคะรวมทั้งคนที่มีจิตใจรักสัตว์นะคะเข้าไปที่พื้นที่แม่แตงโดยในขณะนี้นะคะอยากจะได้เรือได้กรงได้เต็นท์และได้น้ำสะอาดค่ะ
เออๆ อืมครับ อา
ส่วนสัตว์ที่ยังอยู่บนเขาก็ยังพอมีค่ะถ้าท่านใดต้องการเข้าไปช่วยในพื้นที่ติดต่อพนักงานของทางด้านศูนย์บริบาลสัตว์
อืมครับ อ้อ อา
ที่อยู่แถวๆนั้นนะคะก็คือมีศูนย์บริบาลสัตว์และศูนย์บริบาลช้างที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะสภาพคือเป็นแบบนี้ไปแล้วค่ะทุกชีวิตจะต้องหนีออกมาก่อนที่น้ำมันจะสูงขึ้น
ครับ อืมครับ เออ อา ครับ
และล่าสุดข่าวไม่ดีมาอีกแล้วค่ะ ดินถล่มใส่หมูค่ะ
อืมครับ
ตอนนี้ต้องอพยพหมูด่วนและต้องการรถ10ล้อมาขนหมูและควาย้
โอ้ โอ ครับ
ด่วนเพราะตอนนี้รถที่ท้องต่ำหรือว่ารถเล็กๆเข้าไม่ได้เลยนะคะ
อ่า
ล่าสุดเส้นทางแม่ตะมานตัดขาดไปแล้วค่ะตอนนี้ใช้ได้เส้นทางเดียวคือ
อืม ครับ
ปางไม้แดง
โอ
และบ้านช้างนะคะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดียวที่ใช้ได้ขอความช่วยเหลือด่วนติดต่อไปที่ศูนย์บริบาลช้างแม่แตงค่ะ
้ ครับนี่นะ เมื่อคืนนะครับท่านอธิบดีกรมอุทยานนั้นก็สั่งเจ้าหน้าที่นะครับไปช่วยกันอพยพช้าง
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย